ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ 145 วิ่งผลัด 4x400 เมตร รุ่นอายุ 16 ปีชาย กลุ่มโรงเรียนขนาดใหญ่และใหญ่พิเศษ รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ช่องวิ่งที่ 2 โรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ช่องวิ่งที่ 3 โรงเรียน2วิทยาคม ช่องวิ่งที่ 4 โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ ช่องวิ่งที่ 5 โรงเรียนรองวิทยา ช่องวิ่งที่ 6 โรงเรียนวังชินวิทยา ช่องวิ่งที่ 7 โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์และช่องวิ่งที่ 8 โรงเรียนนารีและจังหวัดแพร่ค่ะ
อ้าวมาดูกันครับ16 ปีชายใหญ่กับใหญ่พิเศษ เดี๋ยวดูกันว่า โรงเรียนไหนจะคว้าเหรียญทองไป วิ่งคนละรอบสนามดิโอ้โห ไม่ธรรมดาแน่นอน
16 ปีชาย4คูณ400ไปแล้วครับ โอ้ วังชินจะฟิตมาจากไหนครับวังชินกินรวบเลย วังชินขึ้นมาแล้วครับโอ้โหสับเอาสับเอาเลยตอนนี้วังชินแซงนารีรัตน์ไปแล้ว รองวิทยาตามมาติดๆพิริยาลัยก็จี้เข้ามาติดๆแล้ว ตอนนี้ คนที่นำอยู่กำลังเข้าโค้งแล้วครับเข้าโค้งมา ตอนนี้นะครับ พิริขึ้นมาแล้วครับพิริแซงรองวิทยาขึ้นมาแล้ว ตอนนี้วิ่งขึ้นมาจี้ขึ้นมา วังชินยังนำอยู่ตามด้วยพิริยาลัย นะครับและก็ตามด้วยนารีรัตน์รองวิทยาตามนารีรัตน์มาติดๆแต่ร้องกวางก็จี้เข้ามาแล้วครับตอนนี้ก็ยังตัดสินไม่ได้เข้าสู่คนที่สองครับโอ้โหมีสะดุดนิดหน่อยครับวังชินวิทยายังไปได้อยู่พิริยาลัยจี้เข้ามาแล้วก็กินไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห แต่ตอนนี้อันดับ3เป็นของรองวิทยา รองวิทยาเริ่มจี้วังชินแต่ก็นารีรัตน์ก็เริ่มจี้เข้ามาติดๆครับ สองวิทยาคมก็ไม่ยอมเหมือนกัน สองวิทยาคมตามเข้ามาแล้ว โอ้ยตอนนี้นาลีจ้ำอ้าวมาแล้ว กำลังจะกินรองวิทยาได้ไหมกำลังจี้เข้ามาจี้เข้ามานะครับตอนนี้จุดสนใจอยู่ที่กลุ่มที่2กับที่3ครับ โอ้โหพิริยาลัยนำโด่งมาเลยครับตามมาด้วยวังชิ้นแต่ตอนนี้รองวิทยาขึ้นมานารีรัตน์จี้ตามติดนารีรัตน์จี้ตามติดนารีกับรองว่ายังไงว่ายังไงขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมโอ้ยนารีขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วแต่สองพิษตามมาแล้วสองพิษตามมาแล้ว ตอนนี้นารีสองพิษรองวิทยา ยังคู่ขี้กันอยู่ยังแยกอันดับ3มันอยู่นะครับ ตอนนี้พิริกับวังชิ้นยังครอง1กับ2ไป ตอนนี้นารีรัตน์ขึ้นมาอันดับ3แล้ว มาขึ้นอันดับ3แล้วสองพิษสองพิษจี้ได้ยัดมา สองพิษจี้มาโอ้โหเร็วมากครับสองพิษขึ้นมาอันดับ3แล้วตอนนี้เริ่มเห็นชัดเจนแล้วครับ เริ่มเห็นชัดเจนอันดับ3เป็นของสองพิษแต่ว่านาลีก็ยังไม่ยอมครับ เข้าโค้งสุดท้ายแล้ว ตอนนี้พี่ลิก็เข้าสู่ทางตรงครับกำลังจะสู่ไม้สุดท้ายแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้สองพิษกับนาลีต้องบี้กันบี้กันไปเอาแล้วเอาแล้วตอนนี้นาลีขึ้นมา นาลีขึ้นมาแล้ว สองพิทยาคมสู้ๆรองวิทยาอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ตอนนี้นาลีออกไปแล้วครับโอ้โห สองพิษก็ไปลองก็มาไปแล้วสูงเม่นก็กำลังจะส่งให้กับไม้สุดท้ายครับ สูงเม่นวิไลเกียรติและร้องกวางอนุสรณ์ครับตอนนี้รู้สึกว่า พิริยาลัยจะนำโด่งไม่มีแผ่วเลยหวังชินก็พยายามจะกวดแต่ ห่างกันไปแล้วนาลีขึ้นอันดับ3นะครับสองพิษก็ยังไม่ยอมครับ สองพิษก็ยังไม่ยอม สองพิษมีครับมา เอาดูนะครับลาบจะคว่ำหรือเปล่ากับโค้งนี้ มาแล้วครับโอ้โห มาแล้ว ตอนนี้พี่อะไรไม่ต้องลุ้นมากครับที่หนึ่งแง่แง่ครับตอนนี้ หวังชินนารีรัตน์มาเลยที่3นารีรัตน์ มาแล้วครับสองพิทยาคมอีกนิดเดียว ที่สองวังชินวิทยาและนารีรัตน์อันดับที่3รองวิทยาอันดับที่4นะครับสองพิทยาคมสูงเป็นอุปถัมภ์นะครับ
โอ้
และวิไลเกียรติอุปถัมภ์และสุดท้ายรองกวางอนุสรณ์ปรบมือทั้งหลายด้วยครับสุดยอดครับ
โห ลุ้นกันไปมาครับสุดท้ายนะครับ ที่หนึ่งก็เป็นพิริยาลัยครับที่สองก็วัดชีวิทยาครับ
ก็เหลืออีกประมาณ 5 รายการนะครับ
ที่สามลุ้นไปลุ้นมาสุดท้ายเป็นนารีรัตน์จังหวัดแพร่คว้าทองแดงไปครับ
อีกประมาณ 5 รายการก็